ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ก็เจอกันมืดๆตะคุ่มตะคุ่มนิดนึง เมื่อกี้ตอนมีแสงนะครับ ลืมทักทายก็เลย เดี๋ยวมาทักทายบนรถวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องเตรียมรถ1คันที่ จะไปส่ง FC ที่ชุมพรนะครับเดี๋ยวเรานัดเจอกันที่วังน้อยนะครับ วังน้อย ก็เดี๋ยวลูกค้าขับต่อกลับชุมพรเอง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเรียบร้อยไหมและเป็นรถรุ่นไหนกัน และใครชอบไหม ไปดูกัน เป็นรถรุ่นไหนดูออกไหม กุญแจ keyless นะครับ เกียร์ธรรมดา แอร์ดิจิตอลหน้าจอ 9 นิ้ว ปุ่ม push start หลายๆท่านก็คงจะเดาออกกันแล้วแหละนะครับ มี cruise ให้ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับ จอ MID 7 นิ้ว โอ้ ไป เราไปหาที่จอดถ่ายรูปกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้ คันนี้นะครับก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดชุมพรนั่นเองนะครับ ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ติดต่อพี่ต่ายมาทางเพจนะครับของต่ายขายอีซูซุทักไลน์กันมาเรียบร้อยคุยจบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เรามีนัดส่งมอบกันอ่ะเฉลยรุ่นนะครับ คันนี้มันเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP เกียร์ธรรมดาเครื่อง 1.9 นะครับ ถือว่าเป็นเกียร์ธรรมดาที่ท็อปสุดๆ แล้วแหละสำหรับขับ 2 นะ ราคาของเขาเนี่ย 1,500,000 บาท ถ้าขาวมุกนะครับ ก็จะต้องบวกเพิ่มไปอีก 7,000 บาท เป็น 1,012,000 บาทนะครับ เสาอากาศนะครับนี่เราหล่อแบบนี้เลยนะครับ สันฝากระโปรงใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะครับ ไฟ daylight ก็อยู่ในชุดเดียวกันทั้งหมดเลย ปรับระดับได้นะ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็น LED มาพร้อมกับเทคโนโลยี Air Curtain นะครับ ลดการปะทะของอากาศนะครับ เปิดช่องว่างเพื่อให้อากาศไหลผ่านได้อย่างสะดวกนั่นเอง กระจังหน้าตัวใหม่นะครับ มาพร้อมแผงตะแกรงหลังพื้นที่ใหญ่มากกว่าเดิม โดยปกตินะครับคันนี้เนี่ยจะไม่มีคิ้วล้อมาให้ โดยคิ้วล้อเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วมันถูกทำขึ้นมาพร้อมกับตัวถังของมันนั่นแหละ สังเกตดูนะครับ ตัวถังของเขาจะมีความนูน ตัวนั้นมาแทนคิ้วล้อ แต่ว่าคันนี้นะครับลูกค้าเนี่ยโอ้ ขอคิ้วล้อ 6 นิ้วเพิ่มเถอะ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยและบึกบึนมากกว่าเดิมนะครับ คิ้วล้อ 6 นิ้ว โอ้หล่อเลยนะครับ ส่วน Max ZP เนี่ยเขาก็จะเป็นตัว Max 18 นิ้วนะครับ ก็จะเป็น Max ปัดเงานั่นเอง หล่อมากๆ ชุดบันไดข้างมีมาให้ จานรองมือเปิดมีมาให้ติดฟิล์มหน้า 60 ข้าง 40 กันสาดเราจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย แล้วก็ลูกค้ามีการติดตั้งตัวโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ แล้วก็ตัว ล็อกฝาท้ายเพิ่มด้วยโอ้นะครับแค่นี้ก็หล่อแล้ว ABS มีให้นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พี่ต่ายเดินทางไกลเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแต่อย่างใดนะครับความปลอดภัยก็ครบแต่เราก็อย่าประมาทนะครับรถดีขนาดไหนถ้าขับรถไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเก็บได้ ยางนะครับลืมบอกนะครับยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวตอนเย็นพี่ต่ายจะล้างนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ่ายรูปสวยๆส่งให้ลูกค้าอีกอย่างอีกรอบหนึ่ง ยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยาง265 60 18แม็กปาดเงาสวยๆแบบนี้นะครับน็อตล้อเดิม6ตัวนะครับสีโครเมียมแข็งแรงทนทานเบรกสนิทหยุดมั่นใจนะครับด้วยดิสเบรกขนาดใหญ่แล้วก็คาลิเปอร์ขนาดใหญ่นั่นเองกันสะเทือนนะครับของรุ่นนี้เขาก็จะเป็นตัว coil spring นั่นเองมีเหล็กกันโคลงให้โช้คอัพแก๊สก็มีมาให้ฐานล้อกว้างนะครับวงเลี้ยวแคบเพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองมันจึงทำให้คันนี้เนี่ยโอ้เลี้ยวได้คล่องนะครับจอดบิ๊กซีจอดโลตัสห้างไหนที่จอดน้อยๆนะครับเราก็สามารถขับ อีซูซุของเราไปจอดได้ ใบปัดน้ำฝน built-in นะครับแล้วก็รุ่นนี้เขาจะพิเศษตรงที่เขามีเจ้าตัวกุญแจ keyless นะครับเวลาที่เรากุญแจอยู่ห่างจากประตู60 เซนนะไม่เกิน80 เซนขอโทษทีสามารถกดล็อกได้เลยกันขโมยมีมาให้โอ้กำลังสวยเลยคันนี้ เป็นไงชอบไหมครับ 112,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าขาวมุกโดโรไมต์คันนี้แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับระบบเบรกของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวดรัมเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกข้อดีคือบรรทุกหนักนะครับตัวดรัมเบรกเนี่ยพลังในการเบรกของเขามหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเอาอยู่แน่นอนเบอร์ยางอะไรขนาดเดียวกันหมดการวางตำแหน่งช่วงล่างนะครับโอ้โหแหนบวางไว้บนเพลานะครับแล้วก็มีโช้คอัพแก๊สให้ความสูงใต้ท้องนะครับ240 มิลลุยน้ำได้ถึง800 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวยางอะไหล่ขนาด18 นิ้วนะครับกันชนท้าย built-in นะครับใครเห็นก็ต้องซีดปากแล้วก็ตัวชุด ไฟท้ายใหม่นะครับเราใจหายง่ายเหมือนเดิม <laughs> แต่คันนี้ติดล็อกฝาท้ายไปแล้วนะครับไม่สามารถขโมยไปได้ง่ายๆนะจะบอกให้นี่แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ ZP มีมาให้ที่หายไปคือ DTI นั่นเองกล้องหลังนะครับก็ มีมาให้นะครับตัวนี้ก็กล้องหลังเนี่ย ทำงานคู่กับหน้าจอ9นิ้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวผ่อนแรงฝาท้ายเมื่อกี้เดี๋ยวมุมมันกว้างนิดนึงเดี๋ยวขอมุมมันแคบนิดนึงขอมุมกว้างๆนะครับอันนี้พี่ต่ายเปิดมือเดียวนะ เนี่ย ไม่ต้องออกแรงเยอะ สบายนี่เขาจะมีตัวชุดตรงนี้ นี่จะเป็นสปริงนะครับคอยช่วยผ่อนแรงของเราแต่เขาไม่ได้ช่วยผ่อนค่างวดนะค่างวดต้องหาเองนะครับชุดผ่อนเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย2ตัวนะครับนี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู เวลาเอาขึ้นนะครับก็มือเดียวเลย โอ้สบาย มาดูโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับเนี่ยอ่ะพี่ต่ายใช้มือเดียวเปิดนะ โอ้ นู่นก็จะมี ค้ำซ้ายค้ำขวาก็จะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรง2ตัวเราก็ นี่สบายเฮ้ยถ้าพี่ต่ายออกรถไปก็จะติดเหมือนกันนะสบายเคยออกรถมือหนึ่งสมัยตั้งนานมาแล้วนะครับ10 ปีเป็น10 ปีแล้วมั้งโกซีรีส์ก็ติดค้ำฝากระโปรงแบบนี้แหละอ้าวไม่ถึง ง้างได้เยอะจริงๆโอ้สะดวกสบายเลยทีเนี้ย ก็จะเป็นโช้คก็เป็นตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับ อ่ะไหนๆก็เปิดเครื่องยนต์แล้วมาดูเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดถึง150 นิวตันเมตร100ให้แรงม้าสูงสุดถึง150 แรงม้าแล้วก็แรงบิด350 นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์สันดาปดีเซลนะครับยูโร 4 นั่นเองรับประกัน 100,000 กิโลเมตรหรือ3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนโอ้ เปิดได้กว้างจริงเลยพวกคุณ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว ZP คันนี้กันบ้างโอ้รอนะครับภายในเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับขึ้นลงได้สะดวกนะครับด้วยชุดบันไดข้างนะครับแล้วก็มือจับที่อยู่ตรงเสากลางนั่นเองแผงด้านข้างประตูนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดมาพร้อมกับตัว ล็อกเด็กนะครับป้องกันเด็กเนี่ยไม่ให้เปิดประตูเล่นจากภายในตัวรถลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองข้อดีของเขานะครับแต่ข้อควรระวังก็คือดูด้วยนะถ้าไม่เจตนาใช้ไม่ตั้งใจใช้เนี่ยเผลอไปโดนแบบนี้เราจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในรถได้นะครับเปิดไม่ได้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้บุนุ่มนะครับลำโพงบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็มีมากถึง6ตัวพรมของเขาจะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวมียางปูพื้นให้เบาะเนี่ยดีไซน์บอกเลยออกแบบให้หรูน่านั่งมากๆป่านรถผู้บริหารกันเลยทีเดียวนี่เฮ้อ เบาะเป็นเบาะสีเทาดำนะครับเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองแล้วก็หมอนรองศีรษะมีให้3ตำแหน่งตัวที่พักแขนมีให้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย ผ้าบุหลังคาจะเป็นสีดำเกรด Z ขึ้นไปเป็นสีดำแล้วนะครับทุกคนไม่เฉพาะ X Series V Cross นะรุ่นธรรมดาก็มีนะครับแล้วก็ลำโพง surround sound มีให้ตัวมือจับนะครับที่เห็นไหมฝั่งนู้น2ฝั่งนะครับมีให้ครบนะฝั่งผู้ขับขี่ก็มีเช่นเดียวกันแต่อยู่ตรงเสาฝั่งนู้นนะครับของผู้ขับขี่โอ้ ZP มี1 2 3 4 5โอ้มี5เลยนะครับอ่ะ <laughs> ตัวแอร์นะครับมีมาให้แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับครอบแอร์นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองที่แขวนสัมภาระขนาด4กิโลกรัมก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้ากันมีอุระดีไซน์นะครับสไตล์การออกแบบของเขาเราสังเกตดูว่าจะมีตัวเพชร3มิติอยู่ด้านข้างนะครับตรงประตูที่มีการบุนุ่มเนี่ยสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำเปียโนแบ็กนะครับโอ้โหน่าใช้มากน่าสัมผัสมาก เวลาเช็ดหาผ้านุ่มๆเช็ดนะอย่าไปเอาผ้าแข็งเดี๋ยวน้องเป็นรอยถ้าทางที่ดีก็คือติดฟิล์ม แต่รถของพี่ต่ายก็ไม่ได้ติดนะรถพี่ต้อม <laughs> แล้วแต่มัน <laughs> มันคงไม่อยู่ถึง100 ปีหรอกอ่ะมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ พวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มหนังนะครับ มี cruise control ให้ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยหน้าจอ MID นะครับ ขนาดใหญ่ถึง 7 นิ้ว บอกข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจน บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ มีการบุนุ่มมาให้ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยบอกเลยว่ามีขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้ว Android Auto Apple CarPlay ตัวนี้ไม่ต้องเชื่อมสายอีกต่อไปนะครับ มันเป็นแบบไร้สายแล้วเป็นแบบ wireless ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิ ด้านซ้ายด้านขวาฟิลเตอร์ 2.5 มันก็เอาอยู่แน่นอนนะครับ ตัวนี้เกียร์มีเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์อัตโนมัตินะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระปุกเกียร์นะครับ หัวเขาก็จะมีตัวอะคริลิกให้นะครับ เคลือบเจ้าตัว ตำแหน่งเกียร์นะครับ ไม่ให้มันลบง่ายๆเนาะจะมีอะคริลิกคุมไว้อยู่ ฐานเกียร์ดำ piano black นะครับ แล้วก็มีการหุ้มด้วยหนังนั่นเอง ตัว กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless เนาะสามารถล็อกประตูได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกดกุญแจก็ได้นะครับ เวลาสตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็กดปุ่ม push start เบาะนะครับบอกเลยว่ามีดีไซน์ที่น่านั่งมากๆ เป็นเบาะรูปทรงสปอร์ตใหม่นะครับของ Isuzu ปี 2024 มีรูระบายอากาศเล็กๆนะครับ ช่วยให้เรานั่งได้แบบสบายหลังไม่อับชื้น แล้วก็ตัวด้านข้างของเขาก็จะมีปีกขนาดใหญ่ช่วยโอบกระชับสรีระของเราให้นั่งได้สบายยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ยังไม่พอนะครับยังสบายไม่พอ ยังจะมีเจ้าตัว เบาะที่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้นี่ ปรับได้มากถึง 8 ทิศทาง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับพี่ต่ายเดินทางไป ที่ อยุธยานะครับ ไม่รู้ว่าวังน้อยอยู่อยุธยาหรือสระบุรีนะครับ ก็สะดวกสบายแน่นอนด้วยรถคันนี้ปลอดภัยสะดวกสบายเป็นรถอีซูซุนะครับ โอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ วันนี้วันที่1เนาะก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ สวัสดีครับ เอาลืมเช็ดเลนส์กล้อง